เด็กเขียนดอเด็กได้เลยนะคะแต่ต่อไป teacher อ้อยจะถามนะคะ
อืม
อืม
ถามใครดีเอ่ยใครอยากตอบคะมีใครอยากตอบไหมยกมือให้ดูหน่อยค่ะ
อ่ะคิดดี
ยกเลย
ใครอยากตอบยกมือเลยค่ะ
ยกมือเลยยกมือสิลูกยกมือค่ะน้องคิดดี
สระคืออะไรคะ
นี่ไง teacher เขามอง
มีใครยังไม่ได้ตอบไหมเดี๋ยว teacher หาชื่อเด็กน้องคนที่ยังไม่ได้ตอบก่อนนะคะ
น้องคิดดีต้องยกมือด้วยนะลูก
น้องทำตามก่อนได้เลยนะลูกถ้าน้องเข้าใจสระอะไร
อืม
น้องเกรซค่ะน้องเกรซ
เอ่ย สระอะไรคะ
สระคือสระอะไร
เก่งมาก
ลูกใหญ่มาก
คะเปิดไมค์เลยลูก
สระอะไรคะลูกนี่สระอะไรคะ
สระ
ไอ
อะไร
เครียด
ไม้
สระอะไรคะลูก
กลัวกลัว
มาลาย
teacher เรียก
อ่า น้องเขียนเลยค่ะ
ตัวนี้ค่ะสระอะไรคะตัวนี้
สระไอ
สระไอ
สระไอไม้มาลาย
สระไอไม้มะ
ไหล
อ่า
เก่งมากค่ะสระไอไม้มะลายนะคะ
เก่งมาก โอ้เพื่อนๆมี background ข้างหลังด้วยนะ
อี
น้องพักดีเปิดไมค์ได้เลยนะคะ
อื ม
ไม่มีเอาปากกาค่ะ
นะ
น้องพักดีข้อนี้มีวรรณยุกต์ไหมลูก
วรรณยุกต์อะไรคะลูก วรรณยุกต์อะไรคะดูตัวนี้
มายุไม้ถู
มี
อ่าถูกต้อง
วรรณยุกต์ก็คืออะไรคะตัวนี้ค่ะที่อยู่ด้านบน ไม้อะไรคะ
อ้าวแล้วทำไมน้องเขียนไงล่ะลูก
ไม้โท นะคะ
ไม่โทร ไม่โทรน่ารักจังเลย
แล้วก็ ไว้
โอ้ยถาม
อืม
อ๋อ
อีกแล้ว
เด็กๆเขียนไม้โทได้เลยนะคะ
ค่ะ น้องค่ะ
ทำไมต้องถามตลอดเวลา
อืมไม่โทรลูก
สะกดตามนะลูกตอเอาเตาไม้จัตวาเต๋า
ตัวนี้อะไรคะลูก
ต่ออาตาไม้จับตาปะเตา
อืม ตัวไหนคือพยัญชนะหนูดูสิ
ข้อนี้นะคะมีพยัญชนะ
ต่อเต่า
อ่าต่อไป
สระ แล้วก็วรรณยุกต์ด้วยนะคะน้องฮารุนะค่ะ
อืมฮารุนะไม่มาเลยเหรอ
น้องฮารุนะพยัญชนะคือตัวอะไรลูก
ฮารุนะ
ต่อเต่า
เก่งมากค่ะ
อืม
อืมฮารุนะ
พยัญชนะคือตอเต่านะคะ
ลูกครึ่งเหรอ
เป็นไข้
น้องบีน่าค่ะ
สระอะไรคะ ตอเอา
น้องบีน่าค่ะ
ต่อเอา
สระอะไรลูก
สระคือสระอะไร
สระ
น้องบีน่า
ลูก
เอา
เป็นใครน้องบีน่า
เอา
อ่า
เขียนสระเอไว้ด้วยดอกสระอา
ตอ เอาเตา
ถูกต้องสระเอขีดแล้วก็สระอา
สระอะไรคะ ตอเอาสระอะไรลูก
สระอาลูก
สระ
ไม้อะไรลูกไม้อะไรวรรณยุกต์
สระเอาเก่งมากค่ะ
อ่าน้องคิดดีน้องคิดดี
ต่อจัตวา
ใช่ไม้จัตวา
ปิดเสียงได้เลยนะลูก ต่อไปน้องพลอยค่ะน้องพลอย
อ๋อน้องพลอย
พลอยอยู่ไหนน้องพลอยอยู่ไหน
คนเก่า
น้องพลอยวรรณยุกต์คืออะไรลูก
อันไหนลูกไหนดูสิ
ตอเอาเตาไม้จัตวาเต๋า
อืม ให้แม่ดูด้วย
วรรณยุกต์คืออะไรคะ ไม้อะไรลูก
ที่เชื่อมองเด็ก
เด็กๆสะกดตามนะคะ
สะกดตามค่ะปอ
ปออีปีไม้เอกปี
ปออีปีไม่เอกปี
ข้อนี้มีพยัญชนะมีสระและวรรณยุกต์นะคะ
โอ้โห
เดี๋ยว teacher สะกดให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ
สระอะไรลูก
ปออีปีไม้เอกปี
ปอกอีแป
สระอะไรสระ
พยัญชนะคือตัวอะไรลูก
ชะยะ
พยัญชนะคือ
ชะ
ปอปล
เอาเลย
ยะ
า
สระอะไรอ่ะ
อูไอสระอี
ถูกต้องถูกป่ะลูก
อ่า
นั่นใครยืนอยู่เนี่ยเสื้อส้ม
ข้อต่อไปนะสระเอีย
แล้วก็ยอยักษ์
ข้อนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะเด็กๆเราเขียนเครื่องหมายแดดไปเลยค่ะ
เก่งที่สุดเหล่านี้
อืม
ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้ายนะคะ
ยาโฮมัน
บอบไม้เอกบอ
เอาอีกแล้ว น้องคิดดีหาวคนเดียวเลยคนอื่น
เอาตะกดตามค่ะบออะไรคะ บออบอไม่เอกบอ
แต่ teacher เขาเห็นหน้าทุกคนอ่ะ
เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล
ค่ะ โอเค
อื้ม
วให้เด็กๆนะคะถ่ายรูป
อ่ะเร็วๆเลย
ส่งไปที่ไลน์คุณครูประจำชั้นของเด็กๆนะค
อ่า
ต้องเขียนแล้วอย่างนี้
ะ
น้องคุยกับเพื่อนได้
อ่าคุย
คุยกับ
เลย
เลย
เพื่อนแล้ว
ใจมาให้หน่อยค่ะ
เรียกเลยค่ะ
น้อยจะคุยกับใคร
คิดดี
หัวใจมาให้ teacher หน่อยนะคะ
น้องพูดกับเพื่อนเลยลูก
ทำไมล่ะคุยนี่แหละอัญญา
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาสวัสดีพร้อมกันนะคะ1
น้องคิดดีเป็นคนเงียบ
สวัสดีพร้อมกันค่ะคิดดี
สวัสดี teacher ก่อน
สวัสดี
ๆสวัสดีค่ะ
ค่ะ ไปนะคะ
บ๊ายบาย
บายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เซ็งแซ่เลยอ่ะ
กับ
เพื่อนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ การที่น้องคดีเรียนระบบซูมนะคะ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคดีด้วยนะคะน้องคดีขอมีคำถามนะคะ น้องคดีขอถามว่าเพื่อนในห้องน้องคดีมีใครบ้างนะคะให้เพื่อนตอบมา1คน ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ ส่วนนี้จบแล้วนะคะบาย สวัสดีจ้า ไปเรียก
โอเค